สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดู replay ย้อนหลังการเล่นอีริน carry นะครับส่วนวิธีการเล่นนั้นนะครับก็จะมาสอนวิธีการเดินเกมนะครับวิธีการหาจังหวะในการเล่นใน fight นะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับเรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมที่ผมใช้ก็คือเซตนี้เลยนะครับก็จะเป็นเซต damage กายภาพนะครับส่วนพลังแฝงที่ใช้ก็เป็นพลังแฝงโล่นะครับส่วน rune ที่ใช้ก็จะเป็น Rampage สิบ เม็ดเพสิบ เม็ดแล้วก็ Stand สิบ เม็ดนะครับส่วน spell เกมนี้ก็ใช้เป็น Flicker นะครับโอเคครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับแล้วเราก็ไปดูวิธีการเล่นอีริน carry กันในเกมกันได้เลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่นอีรินชนเลนกับฮายาเตะนะครับ ก่อนอื่นเรามาอธิบายตัวละครของอีรินกันก่อนนะครับ อีรินเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ทั้ง damage เวทและก็ damage กายภาพนะครับ ส่วนวิธีเล่นก็แตกต่างกันมากเลยนะครับ damage กายภาพก็จะเน้นตีนะครับ ส่วน damage เวทก็จะเน้น skill เป็นหลักนะครับ ส่วนวิธีการชนเลนกับฮายาเตะหรือว่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็เน้น skill ไว้เป็นหลักนะครับ พยายามปา skill หนึ่งให้โดน creep นะครับ พยายาม safe อยู่ในป้อมในระยะป้อมที่เราอยู่นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ play safe ไปในตัวนะครับ เวลาตีธรรมดานะครับ skill passive ของเราก็จะทำงานด้วยนะครับ ส่วน skill passive ของอีลินนะครับก็จะเป็นการเก็บ stack นะครับ เมื่อเก็บ stack ครบ สาม ครั้งหรือว่าตีครบ สาม ครั้งนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปก็จะเป็นการโจมตีกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถโยกได้นะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราตีธรรมดา สาม ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการโยกนะครับ ในส่วน passive นี้นะครับ เป็น passive ที่โคตรสำคัญสำหรับอีลิน carry เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเราออกกายภาพนะครับ เราออกตีเร็วนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปหรือว่าการโจมตีพิเศษนะครับ ก็จะสร้าง damage หรือว่าสร้างระยะการโจมตีได้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ชอบเล่น carry สาย mage นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในวง fight นะครับ เราก็อาจจะสร้าง damage ได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครเล่นเก่งๆนะครับ ก็สามารถเล่นอีลินสาย mage ได้นะครับ แล้วแต่ใครที่ชอบเล่นเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะครับ ผมแนะนำเป็น damage กายภาพเลยนะครับ เพราะว่า damage กายภาพเล่นง่ายกว่าสายเวทเยอะเลยนะครับ มีทั้งตีเร็วนะครับ มีทั้งดูดเลือดนะครับ เวลาตีธรรมดาติด passive ด้วยนะครับ passive ก็สามารถตีได้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ก็พยายาม safe อยู่ในป้อมนะครับ พยายามเคลียร์ creep กันต่อไปนะครับ เวลาเล่นอีลิน carry นะครับ หรือว่าเวลาเล่น carry นะครับ เราก็พยายาม safe นะครับ พยายามเคลียร์ creep หาเงินให้ได้มากที่สุดไปก่อนนะครับ พอเพื่อนเรามาเติมนะครับ หรือว่าเพื่อนเราสามารถเปิด fight ให้เราได้นะครับ เราก็พยายามจ่าย damage ให้เพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ carry ทั่วไปเลยนะครับ carry ก็เป็นตำแหน่งที่โคตรสำคัญเลยนะครับในเกมนะ ใครที่ชอบเล่น carry ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เพราะว่าเราสามารถจ่าย damage ได้มากที่สุดในเกมนะครับ เวลาเรายิงนะครับ เราก็หาพื้นที่ในการยืนยิงด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเรายิงฟรีนะครับ เราก็อาจจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับชนนี้ฝั่งตรงข้ามโถมเทนหมดแล้วนะครับ ส่วนเราก็มี skill ไว้รอลัดแล้วก็พยายามจ่าย damage ให้เพื่อนได้มากที่สุดนะครับ มังกรเกิดเราก็พยายามตีมังกรกันได้เลยนะครับ การที่เอา Abyssal Dragon ต้นเกมนะครับ เราก็จะเพิ่ม damage ในการเล่นมากขึ้นนะครับ Abyssal ก็จะเพิ่ม damage ในการเล่นให้เรานะครับช็อตนี้ก็พยายามตีไปนะครับ ส่วนเวลาเราตีนะครับ เราก็ดูเพื่อนด้วยนะครับว่าเพื่อนมี punish หรือว่าเพื่อนมี smite หรือเปล่านะครับ การที่เราโดน last object ต้นเกมนะครับ เราก็อาจจะเล่นได้ยากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการไหลหรือว่าการ snowball ของเราก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ดังนั้นเราก็พยายาม last object ให้ดีนะครับ แล้วก็กลับมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้วนไปเรื่อยๆนะครับทำยังไงก็ได้นะครับทำให้เรามีเงินมากที่สุดในเกมนะครับ หรือว่าพยายามมีเงินอันดับต้นๆของเกมก็ได้นะครับ พยายามหาเงินให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ พอเรามีเงินนะครับเราก็จะจ่าย damage ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า carry ก็เป็นตำแหน่งที่ โคตรสำคัญเลยนะครับช็อตนี้ก็โดนกบรวบนะครับแต่เทนก็ไถโซนให้เราอยู่นะครับส่วนเวลาเรากด ulti ของอีลินนะครับอีลินเป็นตัวละครที่ ulti ลูก cooldown ได้โคตรเร็วเลยนะครับส่วนเวลาเรากดนะครับเราก็จะกดเวลาเราเคลียร์ creep นะครับหรือว่าเวลาเราจะจ่าย damage ให้ฝั่งตรงข้ามเวลาจะมาถมเราก็ได้นะครับพอฝั่งตรงข้ามจะถึงตัวเรานะครับ damage ที่เราจ่ายไปแล้วนะครับก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บมากถึงมากที่สุดเลยนะครับอีลินก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับใครที่อยากจะฝึกเล่นนะครับผมก็แนะนำตัวละครนี้เลยนะครับเป็น carry ที่ควรฝึกเล่นใน meta นี้เลยนะครับใครที่อยากจะลง rank หรือว่าใครที่อยากจะพยายามเล่นนะครับก็พยายามฝึกฝนกันต่อไปนะครับสังเกตนะครับถ้าเราเล่นต้นเกมได้นะครับเราก็จะฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับพอเราฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับการที่เราเลือดน้อยนะครับเราก็จะสามารถตีมอนหรือว่าพยายามตี object เพื่อดูดเลือดได้นะครับสังเกตในเกมนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับผมก็จะสามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากขึ้นนะครับเวลาเรากดดันเลนได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นได้ยากมากขึ้นนะครับเพราะว่าการกดดันเลนนะครับจะทำให้ mage หรือว่าทำให้ roam ฝั่งตรงข้ามนะครับมาเติมเราบ่อยๆนะครับมันก็จะส่งผลทำให้เลนอื่นๆ หรือว่าเลนต่างๆของทีมเรานะครับมีโอกาสในการฟาร์มมากขึ้นนะครับพอเพื่อนเรามีโอกาสในการฟาร์มนะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับการเงินทีมเรานะครับก็จะมากขึ้นด้วยนะครับพอ creep ชนนะครับเราก็พยายามเคลียร์ creep ไปได้เลยนะครับเวลาเคลียร์ creep ก็ดู minimap ด้วยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะมาถมเราหรือเปล่านะครับจังหวะไหนที่เราสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับจังหวะไหนที่เราควรถอยออกมาเคลียร์ creep ในป้อมนะครับช็อตนี้อ้อยก็ใส่สุดนะครับส่วนเพื่อนเราก็พยายามโถมให้อยู่นะครับเราก็พยายามดู minimap ให้ดีนะครับว่าควรโถมตรงไหนดีนะครับช็อตนี้ก็ flicker หลบรวบมาก่อนนะครับแต่เทนก็ไถสวยนะครับเราก็พยายามตีธรรมดานะครับสังเกตนะครับเราก็จะตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับพยายามจ่าย damage ให้เพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับว่าตัวละครเรานะครับเป็นตัวละครที่ต้องการของเยอะนะครับเมื่อมีของก็อาจจะตีแรงมากขึ้นนะครับพยายามฟาร์มหาเงินกันไปก่อนนะครับในช็อตนี้พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีโอกาสการตีบ้านของฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเราตีบ้านของฝั่งตรงข้ามได้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับพอเรามีพื้นที่ในการเล่นนะครับการเดินเกมก็อาจจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็โฟกัสป้อมไปเลยนะครับนาคอสก็เข้ามาใส่สุดนะครับ mage ฝั่งตรงข้ามก็กด ulti เรียกให้เพื่อนมันมาหาเรานะครับเราที่ไม่มี flicker ก็โดนลุมตายไปในช็อตนี้นะครับ พอเกิดมาแล้วนะครับแล้วก็กลับไปเคลียร์เลน wave creep ตัวเองเหมือนเดิมนะครับเพื่อเวลาเราเคลียร์ creep นะครับเราก็จะดันเลนอื่นได้นั่นเองนะครับส่วนเวลาดันเลนนะครับก็ดู minimap ด้วยนะครับว่าเราควรดันหรือเปล่านะบางทีนะครับเวลาเราดัน creep คนเดียวนะครับเราเป็น carry นะครับเราก็อาจจะโดนล้วงได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็พยายาม play safe ไปในตัวด้วยนะครับเพื่อทำให้เพื่อนเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับการเล่น carry แล้ว carry ไม่ตายหรือว่า carry ไม่โดนล้วงนะครับเพื่อนเราก็จะคอยหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ก็ตี Abyssal Dragon เสร็จแล้วก็จะมาช่วยเพื่อนเคลียร์เลนกลางต่อไปนะครับ ส่วนในการเล่นอีลินเกมนี้นะครับก็จะเป็นอีลินที่เล่นเลน rank con นะครับ rank Overlord ประมาณ สี่สิบ ดาวนะครับก็จะเล่นกับเพื่อนนะครับสองคนนะครับก็จะเป็นโรมมิ่งกับ carry ในเกมนี้นะครับช็อตนี้ก็พยายามเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับพยายามหาเงินกันไปก่อนนะครับส่วนกลางเกมถึง late game นะครับเราก็จะมีโอกาสในการเฉิดฉายนะครับว่าตัวละครเรานะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งกลางเกมถึง late game ไปต้นไปนะครับช็อตนี้ก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับเวลาฟาร์มนะครับหรือว่าเวลาธรรมดากด skill ทั่วไปนะครับเราก็พยายามเก็บ stack ulti ไว้ด้วยนะครับพอมี stack ulti เยอะนะครับเราก็จะสามารถจ่าย damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้นกว่าเดิมนะครับช็อตนี้เราก็ได้ดาบคลิกับกรงเล็บชิ้นเล็กมาแล้วนะครับเราก็จะสามารถตีเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่ธรรมดาก็จะสามารถจ่าย damage crit ได้นะครับตอนนี้เพื่อนเราก็ บวกกันตรงกลางนะครับเราก็พยายามเดินไปเติมเพื่อนนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราก็จะพยายามกด skill สองเข้าไปก่อนนะครับหรือว่ากด skill หนึ่งเข้าไปก่อนก็ได้นะครับเวลากด skill สองก่อนนะครับกด skill สองเสร็จก็พยายามตีธรรมดาด้วยนะครับก็จะทำให้เราใช้ passive ในการเล่นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ก็ใส่สุดนะครับส่วนหน้าที่ในวงไฟของเรานะครับก็ยังเป็นการจ่าย damage ให้เพื่อนต่อไปนะครับสังเกตนะครับผมก็จะตีธรรมดาต่อไปเรื่อยๆนะครับจะพยายามจ่าย damage ให้เพื่อนได้มากที่สุดนะครับช็อตนี้ก็เก็บกบมาเพิ่มอีกหนึ่ง kill นะครับแล้วเราก็จะเคลียร์ creep เข้าบ้านฝั่งตรงข้ามไปนะครับแต่ช็อตนี้ยีนา flicker เข้ามานะครับจะเอาเทนนะครับส่วนเราก็สามารถจ่าย damage ได้รัวๆเลยนะครับสามารถหาจังหวะในการเล่นได้โคตรง่ายเลยนะครับเพราะว่าเราไม่โดนล้วงใน play นี้เลยนะครับการเล่น carry แล้วไม่โดนล้วงนะครับคือแบบโคตรฟินเลยนะครับเพราะว่าเราจะสามารถจ่าย damage ได้แบบรัวๆเลยนะครับช็อตนี้ creep บนยังไม่ได้เคลียร์นะครับเราก็จะไปเคลียร์ creep บนกันก่อนนะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีโอกาสการตี object ได้นะครับก็จะเป็นการโซนไปในตัวนะครับการเคลียร์ creep นะส่วนจังหวะไหนที่เราสามารถตี object ได้นะครับเราก็ควรตีนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเดินเกมได้ไวขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราก็พยายามดู minimap ด้วยนะครับอ่าน minimap ให้ดีนะครับว่า carry mage ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็จะเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะครับส่วน timing ของป่านะครับก็จะเป็น timing ของป่าทั่วไปเลยนะครับเราก็พยายามดูป่าฝั่งตัวเองนะครับว่าป่าฝั่งตัวเองฟาร์มตรงไหนนะครับป่าฝั่งตรงข้ามก็จะฟาร์มประมาณป่าฝั่งตัวเองนะครับมันก็จะทำให้เรารู้ได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเราควร play safe ในจังหวะไหนนะครับมันก็จะทำให้เราแบบหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ก็พยายามตี creep นะครับหาเงินกันไปก่อนนะครับ wave กลางกำลังเคลียร์นะครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนเคลียร์ wave กลางนะครับหรือว่ารอจังหวะที่เพื่อนเปิดนั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนก็เปิดสวยนะครับแล้วก็ตามด้วย ulti นะครับพยายามกด skill สองแล้วก็กด ulti จ่าย damage กันต่อไปเรื่อยๆนะครับสามารถเก็บมาเพิ่มอีกหนึ่ง kill ได้นะครับในช็อตเมื่อกี้แล้วเราก็จะสามารถตี Dark Slayer ได้นั่นเองนะครับส่วนการสลับเลนของอีลินนะครับเราก็แนะนำให้ดู minimap กันก่อนนะครับว่าเราควรสลับหรือเปล่านะครับปัจจัยหลักๆของการสลับเลนนะครับก็จะเป็นการเอา carry มาโซน object นะครับหรือว่าเอา carry มาตีป้อมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ป้อมทั้งสองทางเราไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นการสลับเลนเพื่อมาโซน object นั่นเองนะครับเวลาโซน object ใน แปด นาทีเป็นต้นไปนะครับเราก็จะหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับการตี Dark Slayer แปด นาทีเป็นต้นไปนะครับเราก็จะได้รับ Vanguard ออกมาสอง wave นะครับที่สำคัญเราก็จะสามารถปล่อย Dark Slayer ตัวใหญ่ออกมาได้นะครับแล้วก็จะหาจังหวะในการขึ้นบ้านได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเดินเกมนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะสามารถหาจังหวะในการจบบ้านได้ดีนั่นเองนะครับส่วนตัวนะครับการเล่น carry นะครับเราก็พยายามยืนติดกับ mage นะครับหรือว่าพยายามยืนอยู่หลังแทงนะครับเราก็จะสามารถจ่าย damage ได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นการ play safe ไปในตัวด้วยนะครับช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามหาเล่นนะครับเราก็พยายามตีธรรมดาจ่าย damage ต่อไปเรื่อยๆนะครับมีจังหวะกด ulti ก็พยายามกด ulti ต่อไปนะครับแต่ช็อตนี้เราเลือดน้อยนะครับแล้วก็จะมาดูดเลือดกับ creep กันก่อนนะครับแล้วก็พยายามเดินเส้นที่ไม่ค่อยเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินตัดเมื่อกี้นะครับเราก็อาจจะโดน carry หรือว่าโดน mage ฝั่งตรงข้ามสามารถจ่าย damage ให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องพยายาม play safe ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้ลิกเตอร์ดักพุ่มได้สวยนะครับก็ งัดกบไป สอง ทีนะครับก็ได้ kill มานะครับส่วนเราที่เป็น carry นะครับเราก็พยายามดูดเลือดกับ creep ไปก่อนนะครับนาคอสก็เข้าหลังนะถือว่านาคอสเล่นพลาดนะครับช็อตนี้ก็โดนเราเก็บงานไปนะครับการที่นาคอสนะครับเล่นพลาดแบบนี้นะครับเราก็จะมีจังหวะในการเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่วนตัวนะครับการเล่น ROV นะครับหรือว่าการเล่นเกม ROV นะครับเราควรรู้ทุก skill ของตัวละครทุกตัวในเกมนะครับเพราะว่าการที่เรารู้ skill นะครับเราก็จะรู้ได้นะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้ skill ประมาณไหนนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็อาจจะเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามมากเลยนะครับแต่ถ้าเราเล่นเป็นทุกตัวละครนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับว่าการที่เราเล่นเป็นทุกตัวละครนะครับเราก็จะรู้จังหวะตัวละครนะครับว่าเล่นยังไงได้บ้างนะครับส่วนใครที่คิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสามารถติแล้วก็สามารถแนะนำได้นะครับช็อตนี้ก็จะดักพุ่มหาจังหวะในการเล่นต่อไปนะครับเวลาเล่นเกมนำนะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการเล่นให้ play safe ที่สุดนะครับเวลาเล่นก็จะสามารถหาจังหวะในการเดินเกมได้ง่ายนะครับที่สำคัญนะครับเวลาเราจะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็จะพยายามเคลียร์ creep กันก่อนนะครับทำยังไงก็ได้นะครับทำให้เราเคลียร์ creep ให้เข้าสามเลนพร้อมๆกันนะครับเราก็จะมีโอกาสในการตีบ้านหรือว่าการจบบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ถ้าหากเคลียร์ creep แล้วไม่สามารถขึ้นบ้านได้นะครับผมก็แนะนำให้ตี Dark Slayer หรือว่าตี object กันไปก่อนนะครับช็อตนี้ mage ฝั่งตรงข้ามแหลมก็โดน ulti เราสาดไปนะครับสังเกตนะครับเรามี ulti เราก็จะสาดได้แรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เก็บมาเพิ่มอีกหนึ่ง kill นะถือว่าเมื่อกี้เป็น passive skill ของเรานะครับเวลาเราตีครบสาม stack นะครับเราก็จะตีไกลมากขึ้นนะครับช็อตนี้เราก็จะกดเลนฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดเลยนะครับมีจังหวะกด ulti ก็กด ulti สาดเข้าป้อมได้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นการหาจังหวะในการเล่นแบบฟรีๆนะครับสังเกตนะครับในเกมนี้นะครับผมไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะครับเพราะเราสามารถหาจังหวะในการดูดเลือดได้แบบรัวๆนะครับที่สำคัญนะครับเวลาเราไม่กลับบ้านนะครับเราก็จะเดินเกมได้ไวมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็พยายามหาพื้นที่ในการเล่นต่อไปนะครับพยายามตีป้อมตี object พยายามหาจังหวะในการฟาร์มต่อไปก็ได้นะครับแต่ช็อตนี้ได้ป้อมมาสามป้อมติดกันเลยนะครับแล้วก็จะหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่วนจังหวะไหนที่เราควรถอยนะครับเราก็จะพยายามหาจังหวะในการถอยกันก่อนนะครับจะถอยไปตี Abyssal Dragon หรือว่าจะถอยไปตี Dark Slayer ก็ได้นะครับแต่ในช็อตนี้ผมจะถอยมาตี Dark Slayer นะครับเพราะว่าการตี Dark Slayer นะครับก็จะทำให้เราสามารถหาจังหวะในการขึ้นบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับต้นเกมเราก็อาจจะเอา Abyssal Dragon นะครับ late game เราก็ควรเอา Dark Slayer นะครับก็จะเป็น Object ประมาณนี้เลยนะครับส่วนจังหวะไหนที่เราไม่ควรตีนะครับก็คือจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาโซนใกล้เราแล้วนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนิดนึงนะครับตีไปตีมานะครับเลือดเราก็เต็มหลอดอีกเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลับบ้านอีกแล้วนะครับเราก็ฟาร์มหาเงินกันไปก่อนนะครับพยายามเคลียร์ creep เลนให้เข้าพร้อมๆกันนะครับก็จะสามารถหาจังหวะในการเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับช็อตนี้ก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับเพื่อนเราบวกกันตรงกลางนะครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนกันตรงกลางนะครับส่วนหน้าที่เราใน fight นะครับก็เหมือนเดิมนะครับพยายามหาจังหวะในการจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามหลุดตำแหน่งนะครับเราก็จะลุมฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับเวลาเราเก็บฝั่งตรงข้ามก่อนหนึ่งตัวนะครับก่อนที่จะขึ้นบ้านนะครับก็จะเป็นข้อดีของเราเลยนะครับ เวลาฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวเคลียร์ creep หรือว่าไม่มีตัวแบบคอยค้ำ fight ให้นะครับเราก็จะมีโอกาสในการเล่นได้มากขึ้นนะครับส่วนเวลาเราจะขึ้นบ้านนะครับเราก็จะพยายามรวมตัวกันนะครับพยายามเดินกับเพื่อนนะครับพยายามหาจังหวะในการเล่นกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับช็อตนี้ป่าเราก็เข้าไปรัวข้างหลังนะครับส่วนเราก็พยายามโฟกัสข้างหน้าก่อนนะครับ creep ล่างก็กำลังเข้าพอดีนะครับเราก็จะเดินไปข้างล่างนะครับพยายามหาจังหวะในการขึ้นบ้านให้ดีที่สุดนะครับเวลาเรามี Dark Slayer ตัวใหญ่นะครับเราก็จะหาจังหวะในการจบบ้านได้นะช็อตนี้เราก็จะโฟกัสป้อมไปก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อเราได้ป้อมนะครับเราก็อาจจะขึ้นบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะในเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับมีอะไรอยากจะแนะนำนะครับก็ฝากคนดูคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดให้ข้อมูลผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยคนดูมาณที่นี่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม